คนไข้มาฝังรากเทียมฟันหน้าซี่เดียว แต่สุดท้ายต้องทำทั้งปากเพราะอะไรไปดูกันเลย สิ่งที่เราประเมินกับคนไข้เนี่ยเราไม่ดูแค่ตำแหน่งที่คนไข้อยากจะทำเราต้องดูสภาพทั้งปากเพื่อให้เมื่อเราทำครอบหรือทำรากฟันเทียมเสร็จเนี่ยอายุการใช้งานเนี่ยยาวนาน เพราะว่าความสมดุลของการสบฟันเนี่ยสำคัญมาก แรงที่กระทำต่อรากเทียมสำคัญมากนะครับการสบฟันของคนไข้เนี่ยไม่ค่อยดีฟันหลังเนี่ยมีการล้มเศษอาหารจะติดแล้วก็แตกด้วยเพราะฉะนั้นผมถามคนไข้เลยต่อเลยว่าอีกข้างหนึ่งเริ่มปวดใช่ไหมครับคนไข้บอกเนี่ยมีอาการข้างนี้แตกอีกข้างหนึ่งปวด ก็คือมันจะสลับซ้ายขวาแต่เป็นพฤติกรรมคนไข้ทุกคนเหมือนกันก็คือ ถ้าเราเคี้ยวข้างนี้อ่ะเราเคี้ยวหนักเคี้ยวจนมันแตกแล้วเคี้ยวแล้วจะเศษอาหารติด คนไข้ก็มักจะหนีไปเคี้ยวอีกข้างหนึ่งมันเหลือฟันซี่เดียว ฉันรับแรงไม่ไหว ก็เลยเหนื่อยเกิน ก็เลยจะเริ่มปวดปวดหนึบหนึบฟันบนเนี่ยเริ่มมีอาการการละลายของกระดูกแล้วก็การสบฟันไม่ดี เพราะในมุมผมเนี่ยผมก็จะแนะนำคนไข้ว่า ถ้าแบบน้อยสุดเลยที่แตกเนี่ยทำครอบให้เรียบร้อยซี่นี้ที่มันห้อยมากๆก็อาจจะต้องถอนออก อีกข้างหนึ่งข้างเนี้ยไม่ดีเลย ถ้าจะไปแก้เนี่ยทำโค้งทำครอบเนี่ยพี่หมอมองว่าทำได้ แต่ว่าได้ไม่ค่อยคุ้มเสียนะครับ อันนี้ก็อาจจะให้ประคองดูแล้วก็ follow up อาการดู ถ้าเริ่มมีอาการเราอาจจะเคลียร์ตรงนี้ออก แล้วก็เปลี่ยนเป็นรากเทียม key สำคัญคือข้างหน้า ก็ให้คนไข้เลือกระหว่างทำซี่เนี้ยมันไม่ได้แล้วซี่คู่หน้า เนี่ยซี่21เนี่ยไม่ได้แน่ก็ต้องเอาออกแน่ๆส่วนซี่เนี้ยคนไข้พิจารณาได้เลยว่า ถ้าทำสองซี่ในอนาคตซี่นี้ ถ้าไม่ไหวกระดูกละลายคนไข้ต้องมาเช็คอย่างต่อเนื่องถ้าไม่ไหวเดี๋ยวมันจะกินไปรากโดนรากเทียมไหมเหงือกจะร่นไหมคนไข้จะเอายังไง ถ้าทำทีละสองซี่อ่ะเอาแค่ซี่นี้ไอ้ซี่นี้เก็บไว้ได้ แต่ว่าต้องมาเช็คบ่อยๆนะครับ แต่ถ้าคนไข้บอกอ่ะซี่นี้เริ่มไม่ดีแล้วเราเคลียร์ทีเดียว สิ่งที่ได้คือตัดปัญหาไอ้ที่มันโยกโยกงอนแงนงอนแงนนะครับ แล้วก็เรื่องหนองปลายรากไม่ต้องมานั่งระวังแล้วก็จะสบายใจขึ้นนะครับ check up ก็ดีกว่า ค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นเนื่องจากทำสองซี่เนี่ยก็เป็นรากเทียม2ตัวถูกไหมแต่ถ้าทำ3ซี่เนี่ยเราใช้รากเทียม2ตัวแล้วห้อยตรงกลางค่าใช้จ่ายมันเพิ่มขึ้นแบบไม่ได้เยอะมาก ก็เลยถามคนไข้ว่าแล้วแต่คนไข้สะดวกนะครับแต่ว่าอันนี้คืออยู่ที่ planning การรักษา แต่แน่นอนเราทำตรงนี้เสร็จเนี่ยจะเห็นว่าฟันล่างเนี่ยมันมีการ สบไม่ดีคือฟันล่างมันกระแทกขึ้นมา ซึ่งอาจจะต้องมีการเจียออก เคสนี้ต้องคุยกับคนไข้ตั้งแต่วันแรกเลยว่าต้องขออนุญาตเจียฟันล่างนะครับแน่นอนการรักษาที่ดีที่สุดในเคสนี้นะครับดีที่สุดเลยเนาะคือจัดฟันก่อนเรียงฟันให้ดีแก้การสบฟัน แน่นอนแต่ละเคสไม่เหมือนกันพอเราอายุเยอะเราก็อาจจะไม่อยากจัดฟัน เพราะฉะนั้นแผนการรักษาที่ออกแบบให้กับคนไข้เนี่ยแต่ละเคสไม่เหมือนกัน จึงต้องมาคุยกันเพราะฉะนั้นเคสนี้เนี่ยเราก็ทำ เขาเรียกว่าเก็บงานรายละเอียดให้สิ่งที่คนไข้อยากได้คือฟันหน้าได้แน่นอนนะครับส่วนฟันหลังที่ไม่ได้ร้องขอแต่ว่าต้องเก็บงานก็คือเนี่ยทำเป็นครอบให้นะครับส่วนข้างนี้ให้ follow up อาการดูก่อน ถ้าไม่ไหวค่อยทำมาทำรากเทียมนะครับ